สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ คงจะกินข้าวกินปลากันแล้วล่ะเนาะวันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่ม น่าจะ2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะหลายๆท่านคงจะกินข้าวเย็นกันแล้วล่ะเนาะ กินข้าวเย็นแล้วพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ถ้าเป็นนักร้องนักแสดงศิลปินก็ไม่ได้ทานละนะคะ <laughs> เป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายก็ น่าจะทานแล้วแหละป่านนี้เนาะกลับบ้านกลับช่องกันแล้ว นำสูตรที่2มาให้ท่านพิจารณานะคะ9076นะคะ สูตรที่2พิจารณาดูแคปเอาไว้ก่อนนะคะ เหลืออีกหลายวันพิจารณาดูก่อนนะคะ ว่าชอบหรือเปล่า ถ้าเราชอบเราก็แคปเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้พิจารณาดูว่า เราดูแล้วว่าเราชอบไหมว่างวดนี้มันจะมี9ไหม งวดนี้จะมี6ไหม ถ้ามี6มันควรจะไป6อะไรนะคะ ควรจะไป6อะไรดีนะคะ พิจารณาดูเนาะ เราชอบเราก็แคปเอาไว้ แล้วก็ดูแล้วก็พิจารณา ว่าเอ๊ะงวดนี้มันจะมาไหม0งวดนี้มันจะมาไหม6อะไรอย่างเงี้ยแหละ เรียกว่าพิจารณาซอมนะคะ <laughs> พิจารณาซอมดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำ แนวทางเด่น4ตัวบนนะคะ สูตร1กับสูตร2มาให้ท่านได้ พิจารณาขอโทษจากสูตรที่2และ สูตรที่2เด่น4ตัวบนและสูตรที่1เด่น5ตัวบนให้ท่านพิจารณาดูนะคะ ว่า มีตัวไหนบ้างนะคะงวด นี้9076แล้วงวดแล้วมันเป็นเลข4ตัวบนนะ อันนี้ที่กำลังจะให้ท่านดูเป็นเลข5ตัวบนมันก็จะมี0กับมี6แต่ไม่มี9นะคะ ไม่มี7นะคะ ท่านก็ต้องพิจารณาดู หนักหน่อยอันนี้นะคะเนี่ยนะคะ สูตรที่1อันนี้ก็คือเด่น4ตัวบนค่ะ สูตรที่1นี่เด่น4ตัวบนนะคะแล้วก็วิ่งบน6วิ่งล่าง8นะคะสูตรนี้นะคะวิ่งบน6วิ่งล่าง8นะคะ พิจารณาดูนะคะ เนี่ยค่ะ เลขเด่น5ตัวบนสูตรที่1ก็มี60285 60285นะคะ วันนี้ทำแค่2ชุดเท่านั้นนะคะ ก็คือชุดที่1กับชุดที่2ก็คือเด่น5ตัวบนมี2ชุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเด่น6ตัวบนมีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลข เด่น3ตัวบนมี10หางนะคะ มีช่องนี้นะคะ10หางนะคะ แล้วก็อันนี้2ตัวบนล่างก็จะมี10หางนะคะ ให้ท่านพิจารณาดูนะคะว่าชอบไหมนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเลขของแม่ย่าไพลีนะคะ พิจารณาสอบดูนะคะว่าเราชอบหรือเปล่าชอบจัดขัดเลื่อนผ่านโดยทันทีนะคะ ตัวเลขนะคะมัน ก็แล้วแต่ว่าเราชอบไหมอะนะคะเราชอบตัวไหน ชอบไหม ดูแล้วชอบไหมอย่างนั้นแหละประมาณนั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขน้องก้าวจอบัวใหญ่แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านทันทีเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ อย่าลืมค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญบอกกันเป็นประจำนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ สื่อสารกันนะคะท่านได้ฟังเสียงเย็นจิตพอทีวีแต่เย็นจิตพอทีวีไม่ได้ฟังเสียงท่านแต่จะอ่านคอมเมนต์นะคะ <laughs> อ่านคอมเมนต์ ก็ดูอ่านไปแล้วก็ยิ้มไปว่า เขา คอมเมนต์ว่ายังไงกับเราบ้างนะคะ บางท่านก็ คอมเมนต์มา ว่า เริ่มผอมแล้ว ไม่ได้ผอมแล้วค่ะ น้ำหนักก็เท่าเดิม แต่ก็จะดู สู้ ตรงที่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนั่นแหละค่ะ นะคะ ประกอบกับอายุมากแล้วพอไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันก็จะดูโทรมจริงๆนะ คือก็จะดูแบบ ซูบๆอะนะคะ นี่เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่เย็นจิตก็ไม่เคยนอนกลางวันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมานอกจากว่าไปหาหมอได้กินยา นะคะไม่เคยนอนหลับกลางวันเลยนะคะที่ว่า นอกจากกินยาหรือว่าเวลาไม่สบายไปให้น้ำเกลือให้โปรตีนมาอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะแน่นอน สู้ แค่ไหนก็ถ้าได้นอนกลางวันก็จะ หน้าตาก็จะ เต็มนะคะถ้าได้นอนกลางวันแล้วกลางคืนเย็นจิตพอดีก็ไม่ค่อยหลับนะคะพูดถึง อ่ะทีนี้มาน้องก้าวจอโมใหญ่ แทมแทมแทมแต่ละแลมแทมแทมทีนี้เราก็มานี่เลยนะคะ มานี่เลยค่ะ ไปไหนละมานี่ <laughs> ไปนี่แล้วไปไหนอ่ะ มาหาปู่ชัยวานนะคะ ปู่ชัยวานยังโทรหาท่านไม่ท่านยังไม่ได้รับสายนะคะ จะขออนุญาตจับทำเป็น3ตัวว่าจะเข้าไหมงวดนี้เพราะของท่าน5 4 5งวดมา ถ้าจับก็เข้าทั้ง4 5งวดเลยนะคะ เลขท่านเข้าทั้งบนทั้งล่างนะเข้า3ตัวนะแต่ว่าท่านจับคู่ ไม่เข้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าติดต่อท่านได้จะเล่าให้ FC ฟังว่าติดต่อได้แล้วท่านอนุญาต ให้ทำแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดต่อท่านได้ก่อนนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวเลขจากปู่ชัยวานค่ะวิ่ง6บนวิ่งล่าง1นะคะ และของปู่578วิ่งบนกับล่างวิ่ง6กับ8ของปู่ชัยวานวิ่งบนล่าง6กับ1แล้วก็เอา1มาใส่เอ๊ะนี่มันเข้าทางแล้วนะพูดถึงนะ เข้าทางแล้วเข้าทางแล้ว <laughs> นะคะนี่แล้วก็มานี่เลย ปู่ลึกลับก็ให้8กับ6เหมือนกันนะคะ แต่มี4นะคะ มี4ค่ะ ของ ปู่ลึกลับให้มาได้ 2-3 วันแล้วนะคะเยจิตพอดีก็เอามาสลับคละเคล้ากันไปเพื่อให้ถึง10 นาทีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทาง ของปู่578นะคะ ซึ่งท่านในเมตตาส่งให้มาแล้วนะคะ เป็นแนวทางของปู่578ค่ะ นี่นะคะ ปู่578ท่านให้ มานะคะวิ่งบนล่างก็คือ6กับ8ของปู่578ให้วิ่ง บนล่าง6กับ8นะคะส่วนเลข3ตัวมีแค่3หางนะคะ086 486 386นะคะมี3หางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนเลขล่างก็จะมี86 89และ99ระวังเบิ้ลเพราะงวดนี้ออกสัญจรที่สงขลานะคะ หวยสัญจร ตึงงวดนี้ ไปออกที่ สงขลานะคะ ไม่ทราบว่าถึงงวดต่อใดถึงอีไป จับที่บ้านสาวดำนะคะ <laughs> อ้าว พิจารณาดูนะคะ นี่ก็คือเลขปู่578ท่านให้มาวันนี้เมื่อกี้นี่นะคะ อ้าวแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้าแคปหน้าจอเลยนะคะนี่คือปู่578แคปหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอเลขปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน อย่ามัวอุ้งเอลังเลใจแคปไว้เลยนะคะเพื่อเป็นสักขีพยานเมื่อวันหวยออก ต่อไปนะคะเป็น ปู่ชัยวานค่ะ พิจารณาดูนะคะชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านโดยทันทีนะคะอ้าวต่อไปก็จะเป็นน้อง ก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ <laughs> นะคะแถมแถมแถม ที่เราทำแถมแถม อ้าวต่อไปนะคะแม่ย่าสีดา เออไม่ใช่ขอโทษแม่ย่า เขียวอ่อนค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ติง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 ตริตริตี ดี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  อ้าว สูตรเด่น5ตัวบนมาครบ3ตัวบนนะคะสูตรที่1สูตรนี้ ตัดเหลือแค่2สูตรคือเหลือสูตรที่1กับสูตรที่2เท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมานี่ค่ะ สูตรที่2แต่เป็นสูตรเด่น4ตัวบนค่ะ จับไปเลข3ตัวได้4หางนะคะเลข2ตัวได้6หางนะคะ อย่าลืมนะคะ พิจารณาดูแคปหน้าจอไว้เลยค่ะมาต่อไปก็ปู578นะคะ ได้เรียบร้อยนะคะ พิจารณาดูตามนี้นะคะ FC ที่ทุกท่าน ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เย็นจิตพอดีด้วยนะคะที่สำคัญฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์เพลงชุดใหม่ นะคะเย็นจิตมาแล้วนะคะให้ท่าน ได้ฝาก เป็นกำลังใจให้กันเนาะให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกัน โชคดีนะคะ FC ทุกท่าน นะคะโชคดี จากใจจริงนะคะนี่ที่บอกให้โชคดีเนี่ยบอกจริงๆนะคะนี่ให้โชคดีจริงๆนะเนี่ย นะคะให้มีเฮกันสำหรับวันที่1มีนาคมค่ะ วันที่3ก็เป็นวันเกิด อ๋อวันที่3ที่4อ๋อวันที่4ค่ะวันที่4มีนาคมก็เป็นวันเกิดเย็นจิตพอทีวีนะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า